สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการอัพรูน ROV นะครับให้เป็นเลเวล3นะครับสำหรับคนที่ได้รูนมานะครับเป็นเลเวล1นะครับมาที่จัดเตรียมนะครับ ไปที่รูนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีรูนเวล1กันเกือบทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องการให้เราอัพเป็นเลเวล3นะครับวิธีการอัพรูนให้เป็นเลเวล3นะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีครับคือชิ้นส่วนรูนนะก็คือไอตัวนี้ครับหาได้จากไหน หาได้จากพวก Water Pass นะครับ เนี่ยตามนี้ครับที่เราเล่นทำภารกิจนะครับแต่ละอย่างนะครับ แล้วเราก็กดรับแล้วมันก็จะ เพิ่มไอเนี่ยเลเวล Water Pass มาเรื่อยๆครับเนี่ยมันจะได้ 50 50 50 ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็จะได้จากกล่องเกลือนะครับ พวกที่เราเปิดกล่องต่างๆ นานานี้นะครับไหนวะกล่องไหนวะ ผมน่าจะเปิดไปหมดแล้วมั้ง ไม่น่ามีนะครับ น่าจะเปิดไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับชิ้นส่วนรูนนะครับ เอ้ยอันนี้ก็คือรูนนะไม่ใช่ชิ้นส่วนนะ ชิ้นส่วนจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อยู่ไหนวะ ผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ทำการบ้านมาด้วยเด้ <laughs> มาหากันสดๆเลยนะครับ มีปะวะ ไม่แน่ใจนะว่ามีไม่มีนะครับ ไหนวะไหนวะชิ้นส่วนรูน ไม่น่าจะมีหรือเปล่า หรืออาจจะมีผมก็ไม่รู้นะ เรามาเลื่อนหาดูกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะไปอยู่แค่ตรงจัดเตรียมแล้วก็มาที่รูนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่กระเป๋ารูนนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ผมมี 136K นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสะสมมานานพอสมควรเลยนะครับ ณ จุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการอัพนะครับ ตอนนี้ผมมีอันเนี้ย เท่าไหร่นะ มีอยู่ 3 อันนะ เป็นเลเวล3นะ มีอยู่ 3 อันนะครับ แต่ไอเลเวล1เนี่ยของรูนะผมมีอยู่ 7 อันนะครับ ผมก็จะทำการอัพเป็นเลเวล3ไปเลยครับ ก็จะเสียไป 4,975 นะครับ ชิ้นส่วนนะครับ ก็กดไปครับ แค่นี้ครับ เราก็ได้รูนเลเวล3แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ reset นะครับ เพื่อที่คุณจะให้มันเป็นเลเวลแรกนะครับ หรือคุณที่คือคุณจะเอาชิ้นส่วนกลับมานะครับ 1,000 ผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ก็ ถ้าเกิดใครที่อยากจะ reset นะครับ ก็กด reset ได้นะครับ มันก็จะบอกนะครับ ชิ้นส่วนเลเวล3จะเป็นเลเวล1ทันทีครับ แล้วก็จะได้ 1,000 ชิ้นส่วนรูนกลับมานะครับ แต่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ก็ตามนี้ครับ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเกิดคุณกดแล้วก็คือกดไปแล้ว อย่าไปเสียดายมันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกเป็นสีนะครับ สีแดง สีม่วงนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นพวกตามเลเวลครับ เลเวล1เลเวล2เลเวล3ตอนนี้ผมก็ได้ทำไป หลายอันแล้วนะครับ อย่างเช่น Rampage เนี่ยครับ Dragon Claw อย่างนี้นะครับ สีเขียวนะครับ อยู่ไหนวะ สีเขียวดิ ขอเลือกเป็นสีนะครับ นะครับ Dragon Claw นะครับ ก็คือเจาะเกราะร้อยนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทุกอย่างนะผมบอกเลยนะว่า rune มันไม่ตายตัวนะ ก็ลองเอาไปปรับแต่งใช้กันนะ ไปประยุกต์กันเอาเองนะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณต้องการใส่อะไรยังไงนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีความรู้ด้านพื้นฐาน rune นะครับ ระบบเขานะครับมีให้ เราได้เลือกใช้นะครับก็คือ rune แนะนำนะครับ มาที่เปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการที่จะเล่น Vio นะคุณก็เลือก Vio ไปนะครับ แล้วก็มันจะมีบอก Awake แล้วก็ Sprint นะครับ อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ แล้วก็มี Dragon Claw นะครับ ก็ประมาณนี้ เขาแนะนำเรามาเราก็ลองเอาไปปรับแต่งใช้ดูนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ถูกใจก็เอาอย่างอื่นมาใส่ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเลือกมาเกนก้านะครับ เลือก mage นะครับมาเกนก้าอยู่ในนี่นะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกตามนี้นะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูแต่หลักๆนะครับ ผมใช้ rune ประมาณนี้ อาจจะดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ ในทั้ง rank ทั้งธรรมดานะก็จะมีเจาะเกาะร้อยล้านนะครับ ชื่อมันก็ตั้งให้มันดูเว่อร์ๆไปมันไม่มีอะไรหรอกครับ ในส่วนนี้เวท100 ล้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับคิ30 ล้านนะครับแท้งเกาะ4 ล้าน <laughs> ความเร็วแสงนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เพิ่งจะทำมามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพิ่งจะเปิดนะครับ ในการที่เราจะเปิดช่อง rune นะครับ ก็อาจจะเสียประมาณ400 เพชรหรือเปล่า ใช่ครับ400 เพชร ก็สามารถกดเปิดได้ตามปกติครับ ถ้าเกิดใครที่เพชรเหลือๆนะครับ หรือคุณจะมาตรงนี้ก็ได้ครับเซต rune แนะนำนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปปรับแต่งกันเองดีกว่า หรือว่าคุณอาจจะไปดูพวกนักสตรีมเมอร์ก็ได้ครับ เขาก็สอนการเปลี่ยน rune ปรับแต่ง rune อยู่นะครับใน YouTube ก็ลองหาดู ผมแค่มาแนะนำในการเกี่ยวกับการอัพ rune แค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรครับ เพราะว่าหลายคนขอมากันค่อนข้างเยอะนะว่า อัพ rune ยังไงครับ คลิปนั้นผมก็เคยสอนมานะแต่น่าจะยังไม่เข้าใจกันครับ ก็เลยมาสอนภายในคลิปนี้อีกรอบหนึ่งครับ คุณก็สามารถเลือกสีได้ครับ ถ้าเกิดต้องการอัพให้เป็นเลเวล3คุณก็เลือกอันนี้นะ ถ้าเกิดคุณกดเลเวล3คุณจะไม่สามารถอัพได้นะ เพราะว่ามันบอกว่าเต็มแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่มีอยู่เลเวล2ก็สามารถอัพขึ้นเป็น3ได้เหมือนกันครับ ก็จะเสียไป 4,500 นะครับ อาจจะเสียน้อยกว่านะ เพราะว่าเรามี rune เลเวล2นะไงถ้าเป็นเลเวล1อาจจะเสีย 4,900 นะครับ ก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่น ROV แรกๆนะครับ จะสังเกตว่าไอชิ้นส่วน rune เนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีมานะ เราต้องใช้เงินทองเราอะ ในการซื้อ rune นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่เปลืองเยอะมากเลยครับ ปัจจุบันนี้มันก็ง่ายต่อการที่เราจะทำ rune แล้วนะครับ ก็แค่เก็บชิ้นส่วนเนี้ยได้จากการเปิดกล่อง Valor Pass แล้วก็ต่างพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ อะไรประมาณนี้ หรือว่าจาก ที่เขากำลังใช้อันนี้อยู่นะครับเนี่ยที่เป็นเทศกาลในพวกนี้นะครับ ก็ลองมาดูนี่ได้ครับเนี่ย เราก็กดเนี่ยเห็นปะได้100ชิ้นส่วน rune แล้วเห็นปะ ได้มาง่ายๆครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับพวกมีจุงกิจกรรมอะไรพวกนี้หรือพวกกล่องเกลือ อะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือคุณจะไปหมุนพวกวงล้อก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะวงล้อหาได้จากไหน มาที่ ร้านค้าครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับแลกรางวัลนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมจำผิดว่าลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับคุณก็ได้500ชิ้นส่วนรูนคุณก็ลองหมุนๆไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองสาธิตให้ดูว่าจะได้ไม่ได้นะครับเอาไปเลยครับจัดไปเลยนะครับ600เลยนะครับ แล้วก็มาหมุนให้ทุกคนดูนะครับ ในส่วนนี้โอเค หมุนไปรอบแรกครับ ได้อะไรต้องมาลุ้นกันนะครับนะจุดนี้ได้เกลือแน่นอน แต่ตอนนี้ผมมีเลขนำโชค116นะน่าจะได้ดีๆหน่อย มาขอหน่อยวะ ขอของแร่หน่อยวะ มีได้117เลขนำโชคนะจะเต็มแล้วยังไม่ได้อะไรดีๆเลย90เพชรว่าไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังโอเคใช้ได้อยู่แต่อยากได้เหรียญนะอะถ้าตามตรงนะ <laughs> จะไปซื้อตัวละครนะครับนี่ครับเราได้กล่องชิ้นส่วนรูนมาแล้วครับแล้วเราก็มาที่ตรงที่คลังนะครับ แล้วก็มาที่ได้รับเมื่อเร็วๆนี้ครับแล้วก็กดเปิดเลยนะครับเราจะได้เท่าไหร่เรามาลุ้นกัน500แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรที่ยากลำบากในการหาชิ้นส่วนรูนแล้วนะครับแค่นั้นเองนะครับโอเคครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน